โอเค วันนี้ก็จะเกม Die of death กันที่พวกคุณน่ะเล่นกันไปแทนฟาตาเก้นะ ซึ่งผมก็รู้สึกแบบเบื่อเล็กน้อยเพราะว่าแบบมันผมเล่นบ่อยเกินประมาณเป็นชาติละ ก็เลยมาอยากลองเล่นเกมสักหน่อยเพื่อที่จะแบบมีความสามารถพิเศษอะไรบ้างกับพวก killer และก็ survivor แต่ผมไม่เคยคลิปที่ผมเคยถ่ายแล้วนะ เพจเวอร์ มีไม่นั่งเออเลย มันให้เราเลือกการ์ดอะไรก็ได้ ไอ้ผีเหี้ยอะไรวะ เอาขี้กลัวกับหมัดแล้วกันขี้กลัวกับหมัด โอเคมีหมอแต่นี่มันหมอเสริมบล็อก อะไรวะ ไอ้เหี้ยเอพิซูเวอร์ที่แบบน่าจะไม่ได้เป็นนั่นไงมันโดนลุมละ มันก็ต่อยไม่เข้าไอ้เหี้ยมันบาเรียไม่ใช่เหรอ กูต่อยไม่โดน ไอ้เหี้ยผู้ชมครับมันมีอะไรบางอย่างไหมไอ้เหี้ยนี่แย่เหี้ยไหนวะลูกโขงวะเนี่ยไอ้ลูกเหี้ยเนี่ยเลยไอ้ลูกเหี้ยเนี่ยเลยที่แบบไอ้ฮิตป้องมหาการนั่นน่ะ โอเค ผมพร้อมจับนั่นไงตัวเหี้ยมา อ้าวต่อยรอดีแล้วไอ้เหี้ยแม่งเอกหนีไปเลย ไอ้เวน แล้วมึงจะ เอาไปกูโดนชนไอ้ห่านั่นเลยมึงก็โดนหมัดอีก โอ้ my god ไอ้เหี้ยมันใช้ คำรามมหากาฬ โอเคมึงก็ฮิวได้ โอ้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยทำไม hitbox กูเหี้ยวะมาทำไมมันง้างเลยขนาดนี้ โซลีโท โอเค ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย มึงก็ฟันมั่วแล้วก็ลื่น <laughs> โอ้ยเหี้ย แม่งกูง้างมันไปหนึ่งทีมึงก็โดนสตันละ โอเคมึงโดนต่อยไอ้เหี้ย อะไรวะ แล้วทำไมพื้นมันดูแปลกๆวะ แม่งก็ยังไม่ใช่ skill หวาดกลัวเลย ต่อยเลย ถ้าฟันพลาดนี่คือแบบ ถ้าเกิดเพซเวอร์นี่มันโจมตีด้วยดาบมันฟันแบบนะถ้าเราไม่ถ้ามันไม่โดนเราก็ต่อยเลย ดาบมี50ต่อยได้แค่2ที โอเคตามฉันใช่ไหม แล้วก็ยังเป็นเพซเวอร์ โอ้ยเนาะ แต่ผมได้รับประสบการณ์เกมนี้แล้วแค่แบบ V3 ยิง Killer ก็ V12 แค่นั้นเลยแค่ ซึ่งถือว่าแบบคล่องแคล่วเลย แล้วก็มี 1,080 ซึ่งถือว่าเยอะไปเยอะเพราะว่าทำไมผมไม่ซื้อ กูเป็น ไม่ก็นั่งเหมือนเดิมเพซเวอร์เนี่ย สต็อกเกอร์เลย นี่ นี่โอ้ย ไอ้เจ้ากูเกิด มา โดนหลงไง งั้น โอ้ my god มึงก็ต่อยแล้ว เอ้ยเหี้ย มึงก็ ต่อยว่าวเหี้ย ต่อยว่าว ต่อยว่าวเหี้ยมึงยิงว่าว ยิงว่าวไอ้มึง มึงก็เลย มาเลย ไอ้เหี้ยมึงฟันว่าวไอ้เหี้ย กูก็ฟันกูโดนสตันอีกแล้ว โอ้ my god และกูก็โดน2ที ไอ้เหี้ยมันเป็น อะไรของกู แล้วกูโดนหนัก โอ้ เอื้อ ฆ่าไว้คนหนึ่ง กูทำการเฮ้ย ไอ้เหี้ย อีกูโดนลื่นแล้ว และกูโดนยิงซ้ำ เอื้อ โดน2ที กูก็โดน อย่างน้อยมันก็โดนสักทีวะและกูโดนนำเสียบต่อยแล้วเลือดเหลือ450ไอ้เหี้ย ตาย ฆ่ามันได้คนนี้ เอาละกูทำการไปที่นี่ เล่นมันง่ายหน่อย ไอ้เหี้ยตีแบบหมู่ ตัวสุดเลือดกูยังเหลือ หลีวะ ไอ้เหี้ยทำไมกูฟันว่าววะ มึงเดไปไหนฮะมึงหนีไปไหน เออ มึงก็โดนสักทีว่ามึงตายจากกัน มึงเสกสุด ปืนเลยสตรีลงใน มึงไม่มีหมอแล้วแหละเพราะ มึงไม่เอาหมอ มึงไม่เอาหมออ่ะเอ้าไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ตายทันที เหลือกี่คนวะ โอ้โหถึง4คน บอกผักแล้ว แล้วกูโดนหมัดสวนนี่ แล้วกูโดนหมัดสวนกูฟันทีนึงนะไอ้เหี้ย โอ้ยหนอ มึงก็ไอ้เหี้ยกูจะฆ่ามึงเลยเลือดกูเหลือสอง เลือดมันสึก200เอ้ย ต้องรีบมาหากัน แล้วกูฟันเบาด้วยเวน ไอ้เหี้ยก็ต้องรีบกลับแล้วแล้วกูใกล้จะตายด้วย โอ้ยเนาะ อ๋อซื้อ skill ฟรีเลย แล้วเลือดกูกำลังจะตาย ด้วยแล้วไอ้นี่มันก็หนีเก่งเลยเนาะ ตายสักที มันอยู่ไหนวะ โอ้โหสองคนเลยเหรอแล้วมันก็ยิงเรานี่ไง ปัญหาของมึง <laughs> เออ ตายสักทีละ ไอ้หานั่นมันไปไหนวะ เฮ้ย ไอ้เหี้ย1 นาทีก็ยังเยอะอยู่ มีอยู่ ตาย มันไปไหนวะไอ้เหี้ย ไหน ไอ้เหี้ยกูต่อยว่าวอีก มึงไม่ต้อง มึง และกูโดนไงแบบเลือดกูเหลืออีกน้อยชิบหาย มึงไหนวะไอ้เหี้ย เออ ฆ่ามึงเชี่ย เออ ชนะ โอ้โห ใช้เวลาทีแบบนานมากอะ เดินกลับบ้านดีกว่า โอเค พิเศษนี่คืออะไร เออ ใครวะ โนรี่ก็โนรี่ฟู และกูเป็นผู้รอดชีวิตและซุปเปอร์ไซย่า เอาอันนี้แล้วกัน และมีชื่อกูด้วยไอ้เหี้ยเธอ ชิบหายแล้วไง แล้ว ไอ้เหี้ยมันล้น เหี้ยแว้นเลย เลยกูโดนช่วยกูด้วย โอ้โหเหี้ยกูจะตายแล้วเนี่ย โอ้ โอ้ยเหลือ17 วิ
โอ้ my god โอ้ ไม่กลัว กูจะตายแล้ว โอ้ โอ้ย กูเกือบไม่รอดอะไรเหี้ยกูแบบโอ้ โคตรยาก ไม่ใช่ดิ กูเกือบตายเลือดกูเหลือ140โอ้ my god กูเกือบไม่รอด โคตรหมันมหาศาลเลย